DMR PODCAST เล่าเรื่องธรณีวิทยา เล่าสบาย เข้าใจง่าย โดยกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คลังข้อมูลเป็นเหมือนที่เก็บข้อมูลส่วนกลางที่สามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจที่ครบถ้วนมากขึ้น เล่าเรื่องธรณีวิทยา อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องคลังข้อมูลธรณีวิทยา ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากกับการทำงานของกรมทรัพยากรธรณี และก็ยังสำคัญมากๆสำหรับประชาชนภายนอกด้วย เพราะถ้าเรามีข้อมูลทางธรณีวิทยาที่มีทั้งคุณภาพ ถูกต้องตามหลักวิชาการ ข้อมูลที่เยอะและครอบคลุม เราก็จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น เพื่อประกาศหรือส่งต่อให้กับประชาชนชาวไทย ได้ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ หรือใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย หรืออาจเป็นข้อมูลที่ส่งผลทางด้านเศรษฐกิจเลยก็ได้นะคะ บ้านที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีน้ำมันอยู่ข้างใต้ก็ได้ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้เชี่ยวชาญ ด้านระบบสืบค้นข้อมูลและคลังข้อมูลธรณีวิทยา ที่จะเผยข้อมูลเด็ดๆ พร้อมกับวิธีการสืบค้นข้อมูลมาใส่ไว้ในคลังข้อมูลของเรา ขอเชิญทุกท่านพบกับแขกรับเชิญของเรา คุณสาวิตรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่สาวิตรีช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ฟังทราบหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสาวิตรีลือชาอภิชาติกุลนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆง่ายๆก็ได้ค่ะ พี่ชื่อพี่แอมนั่นเองค่ะ
ปัจจุบันพี่แอมทำงานอะไรอยู่คะเนี่ย
ค่ะ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ส่วนจัดการข้อมูลสารสนเทศแผนที่และห้องสมุดค่ะ
อยากให้พี่แอมช่วยแนะนำผลงานเด่นๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะ พี่ก็อยู่ที่ศูนย์ของกรมทรัพยากรธรณี เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่เราทำค่ะ ก็จะเป็นงานเกี่ยวข้องกับทางด้านข้อมูลธรณีวิทยาในหลากหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพิบัติภัย ข้อมูลด้านทรัพยากรแร่ หรือว่าข้อมูลด้านอนุรักษ์ธรณีวิทยาทั้งหมดทั้งมวลค่ะ แล้วก็ดำเนินการแล้วก็ดูแลอยู่ที่ศูนย์นั่นเองค่ะ
โอ้มีข้อมูลหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาล้วงความลับข้อมูลจากพี่แอมนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับธรณีวิทยา การสืบค้นข้อมูลธรณีวิทยา เอ่อ ล้วงข้อมูลแบบนี้มันเป็นข้อมูลความลับไหมคะเนี่ย สามารถถามได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะน้องเอ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่ากรมทรัพยากรธรณีของเรานะคะ เปิดเผยข้อมูลให้กับประชาชนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็จับต้องมี interactive นะคะ ที่ประชาชนสามารถนำ Data ต่างๆ หรือนำข้อมูลต่างๆ ไปใช้งานในชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างทั่วถึงแน่นอนค่ะ
งั้นวันนี้ต้องรบกวนพี่แอมแล้วนะคะ ว่าเราจะมาส่งข้อมูลที่ว่าเด็ดเนี่ยให้กับประชาชนท่านผู้ฟังเด็ดแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะคะพี่แอม
ได้เลยค่ะน้องเอ
คลังข้อมูลธรณีวิทยาเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเหรอคะพี่แอม
โอ้โห คำถามนี้ดีมากๆเลยค่ะน้องเอ ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่า เอ่อ ข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีของเราถือว่ามีประโยชน์มากๆ หลายคนอาจจะ เฮ้ย จริงเหรอ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันจริงเหรอ ตื่นเช้ามาน้องเอทำอะไรก่อนเลยคะ
แปรงฟันค่ะ
อ่าแปรงฟันนะคะ
<chuckles>
รู้ไหมคะว่ายาสีฟันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะ เป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งมาจากแร่ฟลูออไรด์ซึ่งแร่ตัวนี้ค่ะ ก็ต้องเกิดจากนักธรณีวิทยาต่างๆนะคะ ไปขุดค้นไปค้นพบนะคะ แล้วก็ทำเหมืองแร่ต่างๆ
มันใกล้ตัวขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องเอมันใกล้ตัวมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไม่ได้เลยว่าข้อมูลธรณีวิทยาของเราไม่สำคัญ แต่นอกเหนือไปกว่านั้นค่ะ ประเทศชาติของเรานะคะ จะมีการวางผังเมืองที่ดี หรือว่าเป็นการจัดทำที่ดี แล้วก็ไม่มีการไปทับกับบริเวณพื้นที่ใต้ดินที่มีแหล่งทรัพยากรแร่ที่มีคุณภาพอยู่ เพราะฉะนั้นการวางผังเมืองที่ดี หรือการนำ resource หรือว่าทรัพยากรแร่ต่างๆ มาใช้งานก็เป็นประโยชน์
โอ้เกี่ยวตั้งแต่แปรงฟันยันทำผังเมืองเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
หืมเป็นคลังข้อมูลที่ยิ่งใหญ่มากๆ มีประโยชน์ในหลายด้านมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเรานำข้อมูลไปใช้ยังไงบ้างอะคะ เมื่อกี้ที่ที่พี่แอมบอกว่ามันเกี่ยวกับทั้งยาสีฟันหรือผังเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลานำข้อมูลไปใช้เนี่ยเขาเขานำไปใช้ยังไงบ้างอะคะพี่
อา เวลาเขานำข้อมูลไปใช้นะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ วันนี้เราพูดถึงข้อมูลจะขาดไปไม่ได้เลยว่า เอ่อ ประชาชนทั่วไปนะคะ ถ้าอยากได้ข้อมูลนะคะ ก็จะต้องเข้ามาที่แหล่งข้อมูลดีๆ หรือว่าแหล่งข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณี
อื้อหือขายของเก่ง
หลักๆค่ะ อา พี่ขอบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าหลักๆเนี่ยก่อนที่จะนำข้อมูลไปใช้จะต้องมีสารตั้งต้นที่ดี หรือว่าข้อมูลที่ดีที่เกิดจากกรมทรัพยากรธรณี ซึ่ง เอ่อ ทุกท่านนะคะสามารถเข้าใช้ที่ระบบฐานข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ระบบหลักๆที่เป็น Open Data นะคะ เริ่มแรกเลยค่ะก็คือระบบ จี ไอ เอส ดอท ดี เอ็ม อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ซึ่งระบบนี้ค่ะก็จะเน้นไปทางด้านข้อมูลที่เป็นภูมิสารสนเทศนะคะ สามารถนำเอาไปวิเคราะห์ สามารถนำเอาไป analysis ได้เช่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สองค่ะ จะเป็นส่วนที่สองก็คือเป็นส่วนของข้อมูลที่เป็น data dot d m r dot go dot th นะคะ ซึ่งตัวระบบฐานข้อมูลนี้ค่ะ เราลิงก์กับในส่วนของศูนย์ข้อมูลเปิดภาครัฐด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ประชาชนทั่วไปสามารถดึง Data และนำ Data ไปใช้ และนอกจากนี้เรายังมีคำอธิบายชุดข้อมูลต่างๆนะคะ ให้ประชาชนอ่านและเข้าใจเพื่อที่จะได้ใช้ระบบได้อย่าง เอ่อ เรียกว่าครบถ้วนนะคะ แล้วก็ง่ายสะดวกด้วยค่ะ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยมีทั้งสาม สาม สาม สามช่องทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยข้อมูลเยอะมากเลยเสียค่าใช้จ่ายไหมพี่แอม
อ่า ไม่เสียนะคะ น้องเอ ทีเนี้ยสามช่องทางเมื่อกี้เราพูดไปแล้วสองช่องทางใช่ไหมคะ และช่องทางที่สามนะคะ ก็คือ จี ไอ เอส ดอท ดี เอ็ม อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช portal นะคะ
อื ม
ซึ่งระบบเนี้ยค่ะ จะตอบโจทย์มากๆเลยกับบุคลากรต่างๆ หรือว่าประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้มีองค์ความรู้มาก แต่อยากจะได้ความรู้ทางด้านธรณีวิทยา เขาสามารถที่จะเข้าที่ระบบนี้ โดยระบบนี้นะคะ จะเน้นข้อมูลที่เป็น แดชบอร์ด ซึ่ง มีลักษณะแผนภาพ แผนภูมิ แผนที่เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ เหล่านั้นก็จะ interact นะคะ หรือว่า response กับผู้ที่กำลังเข้าใช้งานอยู่นั่นเองค่ะ
อ๋อ มันมันสามารถมองได้ง่ายเลยใช่ไหมเรา
ใช่แล้วค่ะ
คือถ้าสมมติไม่ได้เป็นนักธรณีเนี่ย ดูภาพปุ๊บก็สามารถทำความเข้าใจได้เลยใช่ไหมพี่
แน่นอนค่ะน้องเอ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันมีเอ่อ เทคโนโลยีการสืบค้นหรือแบบการเก็บข้อมูลที่ที่อยากนำเสนอไหมคะ
อ่าสำหรับเทคโนโลยีการสืบค้นก่อนเลยนะคะน้องเอเอ่อทางกรมทรัพยากรธรณีนะคะ ขอแนะนำหนังสือเล่มใหม่นะคะ ที่เป็น อีบุ๊กค่ะ
ขายของอีกแล
อ่า <laughs> อีกหน่อยนะคะ
้ ว
อีกหน่อยนะคะ ขอเอ่อหนังสือ อีบุ๊กตัวเนี้ยค่ะ ก็จะเป็น interact มากๆเลย ใช้คุณสามารถเปิดกับเป็นในลักษณะที่เป็น หนังสือก็ได้หรือว่าเป็นไฟล์
อืม
พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือเด็กๆสมัยนี้จะคุ้นชินกับ Canva ใช่ไหมคะ เราก็มีการนำโปรแกรมต่างๆที่
อืม
ผู้ใช้งานนะคะจะมีการใช้งานได้สะดวกนะคะ เข้ามาใช้งาน เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าอยากได้คู่มือแบบนี้นะคะ ที่คุณอ่านอะไรในคู่มือ คุณคลิกเข้าไปในคู่มือ คู่มือเหล่านั้นจะพาคุณไปยังหน้าเว็บไซต์ดังกล่าวเลย และนอกจากนี้นะคะ
อืม
คุณอ่านคู่มืออยู่ คู่มือเหล่านั้นก็จะมีเสียง มีภาพประกอบ และก็มีวิดีโอประกอบนะคะ ทั้งนี้ค่ะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ data dot d m r dot go dot t h นะคะ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นนักธรณีนี่นึกว่ามาขายของไลฟ์สดนะคะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่แอมบอกมาเนี่ยคือมันตอบสนองความต้องการของประชาชนในยุคปัจจุบันมากเลยนะคะที่ว่า
ใช่
สะดวกสบายแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็ใช้ทั้ง Canva หรือแบบเป็นสื่อที่สามารถเข้าไปแล้วดูได้เลยหรือว่าที่พี่แอมบอก interactive อะไรแบบนั้นนะคะที่แบบโหลดแล้วให้ให้ทั้งวิดีโอสำหรับแบบคนที่ไม่ชอบอ่าน
ใช่ค่ะ อืม
อืมอาจจะชอบการรับรู้ในรูปแบบสื่อต่างๆมากกว่าคือมีประโยชน์มากหลายช่องทางมากจริงๆ
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์เนาะตอบโจทย์เนาะ ต้องต้องไปโหลดดาวน์โหลดกันนะ
ใช่ค่ะ
ต้องไปดาวน์โหลดกัน
ใช่ค่ะเอ๊ะก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือชอบแบบเป็นดูเป็นสื่อมากกว่าวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในอนาคตมีทิศทางการพัฒนาไปในรูปแบบอื่นอีกไหมคะแบบพวกแบบ
อืม อืม
เกมเหรอไม่แน่ใจอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น <laughs>
อือฮึ อ๋อ สำหรับการพัฒนาเหรอคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราทางกรมเราอะค่ะ แล้วก็เน้นย้ำว่าเราต้องการให้ไม่ว่าประชาชนหรือว่านักวิชาการนักวิจัยนะคะ นำข้อมูลดังกล่าวจากระบบฐานข้อมูลทั้งสามระบบที่เราได้นำเสนอไปนะคะ นำข้อมูลดังกล่าวอะค่ะ ไปวิเคราะห์ไป analysis แล้วก็นำมาทำเป็นแมปที่เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นการทำ flowchart หรือการทำต่างๆที่ทำให้ประชาชนนะคะได้ใช้ข้อมูลได้อย่างจริงจัง ปัจจุบันค่ะ ตัว Data หรือตัวเนื้อข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นข้อมูลขนาดใหญ่หรือที่เราเรียกกันว่า Big Data การที่เราจะเอาข้อมูลด้านวิชาการไปใช้ประโยชน์
อืม
แน่นอนเราก็มีการวิเคราะห์ ทั้งนี้ค่ะ กรมทรัพยากรธรณีก็นำข้อมูลดังกล่าวนะคะ แล้วก็มีการนำมาวิเคราะห์ แล้วก็นำเสนอในรูปแบบแดชบอร์ดด้วยค่ะ
คือเท่าที่ฟังมานะคะ ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลธรณีวิทยา แล้วก็ดูวิชาการมากเลยอะค่ะ คือกลุ่มคนที่สนใจข้อมูลทางด้านนี้อะนะคะ นอกจากนักวิชาการประชาชนสนใจไหมคะพี่แอม
สนใจมากเลยค่ะ เอ๊ะ
อ๋อ
แบบน้องเอจะบอกว่า เอ้ย จริงเหรอ พี่แอมมีหลักฐานไหม แบบว่า
<laughs>
ประชาชนสนใจจริงๆนะคะ ก็จากผลการสำรวจนะคะ แล้วก็การเก็บ
อืม
Data ต่างๆ การเข้าใช้งานของประชาชนนะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าข้อมูลที่แบบติดชาร์ตท็อปฮิตมากๆ
อืม
ที่ประชาชนร้องขอมีการดาวน์โหลดตัว Data จากตัวฐานข้อมูลนะคะ ก็คือข้อมูลทางด้านธรณีพิบัติภัยค่ะ
อืม
เนื่องจากว่า เอ่อ อย่างเราก็จะเห็นได้ชัดเนอะว่ามันมีผลกระทบกับประชาชนมากๆเลย นอกจากนี้ค่ะน้องเอ เดี๋ยวพี่จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนอะ ก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย พี่ได้รับสายโทรศัพท์มาเลย กลิ้งเข้ามาที่ห้องเลยค่ะ แล้วก็สอบถามข้อมูลว่า เนี่ยเป็นกังวลมากเลย กลัวมากเลยว่าบ้านอ่ะจะแบบตกลงไปในหลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าเขาอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
อืม
เขาจึงเป็นกังวลเรื่องธรณีพิบัติภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะไม่รู้ว่าธรณีพิบัติภัยอันเนี้ยมันคือหลุมยุบนะ เนื่องจากว่าบริเวณบางพื้นที่ของภาคใต้ก็
อืม
เอ่อ มีสภาพแวดล้อมที่เป็นหินปูนเนาะ แล้วก็มีโพรงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการเสี่ยงกับเขา ทางกรมทรัพยากรธรณีของเราค่ะ ก็เลยแนะนำว่าเนี่ยเรามีแผนที่หลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ด้านดินถล่ม แผนที่ด้านหลุมยุบ หรือว่าแผนที่ที่เกี่ยวกับทางด้านรอยเลื่อน หรือแผ่นดินไหวนะคะ ที่สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแผนที่ได้ด้วยนะคะที่ระบบ
อืม
จิต Portal ของเรานั่นเองค่ะ
ก็คือนับเป็นว่า เอ่อ นับเป็นข้อมูลที่ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุดเลย
ถูกต้องค่ะน้องเอ
แล้วก็นำไปใช้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเขาเนาะ
คือ
เหมือนเขาเหมือนเราเนาะ เราก็กลัวว่า เฮ้ย เราจะปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม แล้ว เอ่อ นอกจากอันนี้แล้ว นอกจากแผนที่เสี่ยงภัยแล้วเนี่ย รอง รองลงมาเป็นอะไรคะพี่แอม
ถ้ารองลงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านทรัพยากรแร่นั่นเองค่ะ ว่าตำแหน่งไหนเนี่ยมีแร่อะไรเป็นองค์ประกอบ
อืม
ถือว่าสำคัญเลยใช่ไหมคะเป็นแบบ
สำคัญ
เฮ้ย เชิญชวนนักลงทุนมาลงทุนที่ประเทศเราได้เลย
กลุ่ม กลุ่มปะ เอ่อ กลุ่มคนที่สนใจนี่เป็น จะเป็นนักลงทุนเหรอคะ
ค่ะกลุ่มคนที่สนใจเนี่ยก็จะมีทั้งนักลงทุน
อืม
หรือแม้กระทั่ง เอ็น จี โอ เอง หรือแม้กระทั่ง เอ่อ ในส่วนของนักวิจัยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
อืม แล้วข้อมูล พวกที่พวกนักวิชาการสนใจแล้วก็มาโหลดมากที่สุดเป็นข้อมูลอะไรคะ
ถ้าเกิดเป็นนักวิชาการก็จะต้องเกี่ยวกับทางด้านธรณีวิทยา ไม่ว่าจะเป็นหน่วยหินทางด้านธรณีหรือว่าอาจจะเป็นธรณีโครงสร้างนะคะ
อืม
หรือรวมไปกระทั่งด้านซากดึกดำบรรพ์ที่กรมทรัพยากรธรณีก็ให้ความสำคัญ และเราก็มีพรบเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางนักวิชาการก็ถือว่าเชื่อถือได้มากสำหรับข้อมูลวิชาการที่มาจากกรมทรัพยากรธรณีนั่นเองค่ะ
อืม ทีนี้ฟังพี่แอมแล้วเนี่ยมีทั้งประชาชน นักวิชาการ นักลงทุน ทีนี้อยากนักเรียนนักศึกษา
อือฮึ
นักเรียนมีมีบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะนักเรียนนักศึกษาเนาะ
จริงเหรอ
อย่างน้องๆอะค่ะ เวลาที่เขาจะทำงานวิจัยเนาะ
อา
ที่ดีก็จะต้องมีข้อมูล Data ในการสนับสนุนการเผยแพร่งานวิจัยดังกล่าว เพราะฉะนั้นค่ะ เขาก็มีการร้องขอตัวชุดข้อมูลดังกล่าวค่ะ จากกรมทรัพยากรธรณีค่ะ
คิดเงินไหมคะอันนี้
ฟรีค่ะน้องเออย่างที่บอกไปตอนต้นใช่ไหมคะ
ฟรีหมดเลย
เรา Open Data เราเปิดเผยหมดนะคะใช่ค่ะ
อา ไม่เสียจริง
แต่ว่าเอ่อถ้าไม่ต้องการทำหนังสือทางการมา หรือว่าหนังสือแบบเอ่อถึงเรียนท่านอธิบดีมา
ๆอืม
เขาก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดที่ระบบ data dot d m r dot go dot th ได้เลยค่ะ
อืม อื ม ลดขั้นตอนต่างๆเลยนะคะคือ
ถูกต้องค่ะ
คือถ้าไม่ได้ฟังพี่แอมอะจะไม่รู้เลยนะคะว่าคลังข้อมูลธรณีวิทยาเนี่ยได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ใช้งานหลายคนมากๆคือวันนี้เราได้รับข้อมูลจากพี่แอมมากเลยจริงๆนะคะแล้วก็ข้อมูลนี่ก็เหมือนอาหารเหมือนกันนะคะฟังฟังแล้วนี่แบบอิ่มเลยแล้วก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสืบหาข้อมูลเนี่ยก็อยากจะหาข้อมูลในแหล่งที่เชื่อถือได้
อือฮึ ถูกต้องค่ะ
กรมทรัพยากรธรณีเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่จะทำข้อมูลทางธรณีวิทยาที่มีความถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ผ่านกระบวนการมากมายเลยก่อนที่จะส่งต่อให้กลุ่มผู้ใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นประชาชนนักวิชาการนักเรียนนักศึกษา
ใช่เลยค่ะ
คือสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่แอมสาวิตรีมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลเกี่ยวกับธรณีวิทยาที่น่าสนใจมาเล่ากันแบบสบายๆเข้าใจง่ายในเล่าเรื่องธรณีวิทยาใน อี พี ต่อๆไปได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่แอมมากๆเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเรา
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะน้องเอ เอ่อ พี่ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ
ขายของก่อนจบด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็ถ้าเกิด เอ่อ ประชาชนท่านใดนะคะ สนใจหรืออยากได้ข้อมูลหรือว่าเข้าไประบบแล้ว แล้วก็ เอ่อ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ กรมทรัพยากรธรณีของเรายินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หกสองหนึ่ง เก้าหกเก้าสอง นะคะ ค่ะ
แจกเบอร์ก่อนจบด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องลากันไปแล้วนะคะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมทรัพยากรธรณีได้ทุกช่องทาง